แนวนั้นแหละเนาะ
ไว้ก่อนไว้ก่อน
กราบนมัสการปู่ครับกราบนมัสการ
ไว้ก่อน เจริญพรเจริญพรเด้อ FC แอดมินทุกๆช่องทุกๆสาย
โทรไปหาเฮาอยู่หั่นเจอแต่แอดมิน
อืม
ทั้ง FC ทั้งบ้านและญาติโยมอยู่ทั้งบ้านก็ มื้อนี้หลวงปู่ เปิด งานบวงสรวงเปิดภูมิ
ครับเป็น เปิดพุ่มเนาะปูเนาะ
จะเป็นบุญบารมีของวัดเนาะที่เพิ่นมีศรัทธา มาเปิดให้มาเฮ็ดให้วันครับหลวงปู่บุญมีนี่บ่มีเงินดอก มีแต่ชื่อ
มีแต่บุญบ่มีเงิน
เงินก็บ่มี วัด
ว่ามันอยู่ในไร่ปูบ่เนาะ
ก็
ไร่เดอะสตาร์
บ่ทันแล้วแม่นห่างๆเป็นวัดเก่าเป็นวัดแก่เป็นวัดโบราณบ่มีผู้เข้ามา บูรณะ เลยละวันต่อไป
แต่ร่มรื่นสะอาดสะอ้านเนาะปู่มีพระจักรูปค่ะ
มีพระสามรูป
เพิ่นมาเป็นงานซื้อหลายๆเนาะ
เพิ่นเป็นมีพระสามรูปเพิ่นสร้างช่องเพิ่นก็มาถ่ายทำเพิ่มไกลๆเพิ่นละฟังแต่ว่าพูดรถต่อ
ไกลคัก
ไกลค่ะ
ไกลกระดอกกระเดียเด้อก็
ไกลจากบ้านคนนะ
มี แนวภาพไปนั่นล่ะคันบ่มีแนวภาพไปก็มันก็ลำบากแหน่จัก
ค่ะ
มีคนมาส่งจังหันบ่ล่ะปู่
หน่อย มีบางมื้อ บางวันศีลบางวันศีลวันศีลนี่หลาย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 อยู่วันศีล
ค่ะ
ส่วนวันธรรมดา จะ
เป็นสายวัดป่าบ่ปู่
บางมื้อ เป็นสายวัดป่า
สายวัดป่า
เป็นฝ่ายท่อเนาะ
สันเขา
สารเขา
สันเขาในผ้าหรือในบาตร
ในบาตรการคาบเดียว
อ๋อสาธุค่ะปู่สาธุ
กันเวลาเดียว เวลามันหิวยามมื้อแลงก็หิวคือกัน
คนเนาะ
สิ้นละมั้งปู่
บ่สัตว์นะก็เว้าไปซื่อๆดอก
ปู่เพิ่นบอกซื้อๆนะคะ
ยัง
ขอโทษกับปู่ได้จากพรรษาแล้วค่ะ
ตามเถอะเอง
ได้20พรรษา
โอ้ค่ะคือบุญนำค่ะ
อยู่วัดนี่มาจักปีแล้วค่ะ
อยู่ตั้งแต่56เนาะ
โอ้56ค่ะ
56บัดนี้ก็ฮอด
10 ปีแล้ว
11 ปี
66 11ปีเนาะ
ครับ
จังว่าเลขมันออก65มันเป็นจั่งซั้น
<laughs>
มันมาโดดมามันจั่งซั้นเด้
ครับ
11ดอกนะ
บาดนี้ฮอด11เด้บัดฮอด11ปี
วันที่11
งวด
งวดนี้งวดนี้เป็น
ปี
บ่แม่น
งวดที่
มีหยังแลนลงเนาะ
งวดนี้เป็น90เนาะ
ครับ
งวดที่ 10
งวดที่ 10เหรอคะปู่
งวดที่ 10
10เด้
ค่ะ
วันนี้วันที่10
ครับ
งวดที่ 10 แล้ว
ทางช่องมาเฮ็ดงวดที่10งวดนี้งวด
คือจังผู้เขามารุ่นกับเบิ่งเขาทุกงวด
เขาทุกงวด
ครับ
ค่ะ
งวดนี้งวดที่10แล้ว
แล้วเบิ่งหานี่เขาตัวเน้นเลย
โค้งสุดท้ายได้ตัวเด็ดๆตัวเดียวสองตัว
โค้งสุดท้ายก็
ไล่บอกนะเด้อปู่
มา คันอยู่ใกล้ก็มาได้ มาพร้อม
ไล่บอกนะได้บอกคนในกลุ่มคนในกลุ่มกับท่านดีเด้อ
มาพร้อมเบิก อืม
ท่านดี
มาพร้อมกับ
ดีกับเจ้าท่านเบิดสุขุสุคน
มาพร้อมกับปอปอพ่อใหญ่แหล่พ่อใหญ่ไหวเบิกทรัพย์ก็ได้
เพราะว่าต้องรอปูฝันเนาะ
มาก็ได้ อืม ต้องรอฝันประกัน
ปูฝันนี่คิว
บ่คันมือสุดท้ายโค้งสุดท้ายคันได้ตัวเดียวสองตัวนะ
อืม บ่ได้มา
บ่ได้มาส่งเข้าไปในไลน์เพราะว่ากลุ่มมีสามกลุ่ม
นัก เออ โอเคโอเค
เต็มเบิด
เนาะ
เอาตามนั้น
FC สิได้
อ่า
ค่ะ
ทำบุญนำ
เบิ่งตัวเลข
อ่า
ปู
น้ำกันเลขค่ะท่านผู้ชม
อืม
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ
ปูสีปล่อยเป็นเลขสูตรก้อนคือสีปล่อยเป็นเลขบังเอิญ
เป็นเลขสูตรก่อน
เป็นเลขสูตรเนาะปูเนาะ
อืมเป็นเลขสูตร
อันเก่าเนาะ
ครับ
มาลองคอยจะดี ไปเขียนไปแล้ว
ของปูเอาของปู
เอาตามนี่เลย
ตามอันเก่า
เอาของปูเตรียม
ตามของปูนี่แหละ
ที่เฮาได้มื้อนั้นบ่
อืม
ครับ
รอค่ะท่านผู้ชมปูก็ได้บอกแล้วนะคะว่าตัวเลข
อืม อืม
ปูตัวเลขปูกับไป
อันนี้สูตรเป็นฝีมือ
ตองหวด
อ่า
เป็น ลายมือของปูเลยนะครับเนาะ
อืม ได้มือแล้วก็เนียนให้พร้อมเพราะว่าจะว่าอันเลขเล่ามันออกตัวใดเนาะ
อืม อืมครับ
บ่
263 5 กับ2
ท่านออก เลขล่างว่าท่านออก
รุ่นปัดฝุ่นนะครับปู่
อืม รุ่นปัดฝุ่นได้หน่อยเด้อ
ครับ ปู่หันมาพี่น้ำไงเปิดตำนาน22งวด
เดี๋ยวเอาตามช่อง
อืม
ตามช่องแล้วก็ให้เห็น
แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้
คือแคปหน้าจอ
ปู
ชม
ไว้เด้อ
บุญมีต่องวดเนาะ16 พฤษภา 2566เลขคำเสียงที่ปู
อ่า ต่องวดหน้า เลขขามเขียน
เลขวิ่งนี่ 036
เลข แม่น
ได้มาจากไสแล้วว่าจากเสียงทั้งเทิงเนาะ
เขียนเอานี่แหล้ว
ค่ะ
03
ได้มาแต่เขียนเอานี่
นะฮะ
คันบ่เขียน
036
ปูเขียน
เอามัน
คือตัว
เอา
ก็บ่
เด่น
ครับ
เป็นตัวเด้
อืม
งวดที่แล้วได้
งวดที่แล้ว ได้
ได้มาจากมุมหยอดบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยนไป โอ้ให้เพิ่นเห็นเบิดทุกช่อง
หลายของ
ใจเย็นเนาะครับเนาะอยู่ที่ครับ
ก็ได้
แต่ว่า
ให้
ก็จะได้เห็น
บ่หลุดเนาะ
ใจเย็นๆมันหลาย
ทุกช่อง
ปูเนาะของปูนี่บ่หลุด
บ่ แสดงว่าบ่หลุด
จับคู่หกตัวนี่ถูกบ่อยบ่ปู
ไอ้ยุ่นเนยล้างถ้วยไว้อีกจ้ะลูกถ้วยไปอีกค่ะล้างถ้วยไว้อีกนะ
จับคู่นี่ ถือทุกงวด
ครับ
ทุกงวด
อืม คือจังย้อนหลังให้เพิ่นเบิ่งก็ได้
เบิ่งตรงนี้นั่ก็ได้ครับที่ครับ
หกตัวนี่ถูกทุกงวดบ่ค่ะ
โอ้ ปูวงกลมให้พร้อมตัวนี้
แม่นนี่คือ
วงกลม 98กับ 2528
เดือนตะกาวเบิ่ง
98
ค่ะ
28 25
อันนี้คืองวดที่ผ่านมา
อันนี้คืองวดที่ผ่านมา
เออ
98
ค่ะ
ใช่ละ
นี่
ผู้ให้เท่านี้บอก
ให้ทำนี่แหละ
อ๋อ 6 6 96 65 92 52
เออ
28
จะเลยเป็นที่มา
เป็นที่มาที่ไป
ของปูบุญมีงวดที่ 10
25
งวดที่10
งวดนี้งวดที่11ไปแล้วเนาะปูเนาะ
นี่ละงวดนี้ละ
สูตรนี้บ่ปู
สูตรนี่ละ
สูตรนี้เนาะ
ตัวเดียว
นะคะเนาะ
สิให้จับตัวใด
ให้พิจารณาเบิ่งเอา
98 95
อ๋อ
เดี๋ยว
92 28
อ๋อ
เจ้าอย่าเฝ้าสอกไปขอจะอธิบายที่หลัง
25 58นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะเดือนสกาวกันจะขอตัวลาไปก่อนตอนเราปูบุญมีเจอกันใหม่ในคลิปหน้า FC ทั้งบ้าน
อ่า อ่า เอาเน้นๆเด้อเขียน
โชคดีร่ำรวยถึง
ก็ถ้าถูกก็จะได้โอนเงินให้ปู่ติดต่อเบอร์นี้เลย
อืม อืมติดต่อเบอร์นี้เลย
ถ้ามีตัวเด็ดเด็ด
แต่มีตัวเด็ดๆเดี๋ยวจะฝากแอดมินไปทางเจแดงเนาะ
ฝาก ศาลาปู่สิได้
อืม ทางเจแดงไปละจังคอย
สิศาลาสิได้แล้วเนาะปู่เนาะ
จังคอยถ้าเบิ่งเพิ่น
ฟ้าวเอา
สิขยายออกให้เบิ่ง
เอาท่านผู้ชม
ทั้งแอดมินทุกช่องเนาะบ่แม่นแต่เจแดงทั้งพ่อถวายพารวยทั้งเบิกทรัพย์หน้าที่ ทั้งบ่าวแหล่มันพารวยเพิ่นตั้งเป็นบ่าวเลยเด้อบัดนี้
เป็นบ้าวเหรอ
เป็นบ่าวเด้อ
บ่โสดได้นี่เนาะ
บ่
ก็โทษโอ้
แหล่แหล่ธรรมดาแต่ปูบ่ทัน
โอ้แหล่ทั้งหมด
ท่านผู้ชม
เบา
บ่ทันบ่าวเด้
บ่กล้าเป็นบ้าวดอก
รวยถูกหวยไปนำกัน
ทั้งโอปอพารวยเนาะ
กับเลขปู่เด้อค่ะท่านผู้ชมปู่ยังมีอีกสูตรบ่เนี่ย
ก็หลายๆเบิ่ง มีเบิดทำนี่
นะ
แล้วก็บ่เปลี่ยน รับรองยืนยันไว้บ่เปลี่ยน
อยู่จังไดอยู่จังซั่น
เลขอยู่จังใดจังสั้น
อันนี้คือเลขขามเสียนบัดนี้ยังเลขหยังอีก
เป็นเลขคำเขียน
ถ่ายเอาเลยถ่ายในกล่อง
บ่เท่านี้ล่ะ
ยังแต่เลขฝันบัด
อ๋อยังเลขฝัน
ถ่ายเอาเลยครับถ่าย
เลขฝันเข้ามาประกบกัน
ค่ะ
อันนี้ฟันนี่
ว่า
นี่เด็ก
แม่นเนาะปูเนาะ
คันฝัน
นี่เด็กข้างล่าง
ว่ายางรถข่อยหัวแม่
เออนี่ข้างล่างแม่นวิ่ง 036
นั่นมันหัวอีหลีแม่
โอ
ข่อยได้ไป
้
60
ป๋าเพิ่น195ผมไว้น่ะ
98 28 25
เลขเล่ามันออกก็หาสอง
52เมื่อคืนข่อยตัว
เมื่อคืน
28
เขาเจ้าแล้ว
นี่ถูก 63
25เนาะ
25 28
100
95
ก็มี
95เนาะ
ผมว่าอยู่วันเลข
263
ข่อยตัวเข้าไปนี่ไหมนี่ไหม
36เมื่อคืนนี่
เนี่ย นี่ถ้ามันจะออกอีหลีมันก็จะออกตัวนี้ตัวแต่ว่า <laughs> ก็สิ
เอาท่านผู้ชม
ออกอีหลีไหม
รวยๆงวดวันที่16พฤษภาคม2565นี้นะคะ
ได้ไป
ขอบคุณค่ะ
ข้างนี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ข้างนี้ได้ละ
คือ
เบิ่งคักๆเฮาอยู่ใกล้เฮา
มื้อนี้เน้นให้เนาะค่ะปู เป็นตัวเน้นได้บ่ปูที่วงกลมไว้น่ะ
บ่ทันเน้นบ่ทันเน้นวงกลมไว้ซื่อๆแต่ว่างวดใดก็สิวงกลมไว้ซื่อๆคือเก่าน่ะ
โอ้ปูวงกลมไว้ซื่อๆ ว่าแม่นปูเน้นแล้ว FC เพิ่นสิจัดบักหนักเลย
บ่ได้เน้นคือ จังงวดก่อนน่ะแล้วก็วงกลมไว้ซื่อๆบ่ทันฝัน
ปูฝันจังใดก็ค่ะว่ายาง แตกนี่หยังน่ะ
แล้วยางรถหัว ยางรถแปะมากากลับมามันหัวอีหลีแม่งรถยางหัวอีหลี
ยางรถปูนบ่
ยางรถข่อยนี่เราไปฮอด ป๋ายางแล้วก็จังมา
อืม
ยางมันนั่นเบอร์195
195
60 อันนี้
195
อันนี้มันหัวแล้วอันดอกงวด
งวดนี้ใช่ไหมครับปู่
หน้างวดแล้ว
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเด้อบ่แม่นงวดนี้เด้อ
อ้าว
มันออกไปแล้วเด้อ
โอ้ย
ว่าหันนี่
ว่าแม่นงวดนี่
อย่าไปเขียน ว่า
อันนี้ของหมวดไม่บ่
มันออกไปแล้ว
อยู่ในมือปูเนี่ยของแท้
ปูนี่
ของแท้
ของแท้อยู่ในมือปู
มันออกไปแล้วมันออก
ต่างประเทศได้เนาะปูเนาะ
ต่างประเทศผู้ใดเล่นต่างประเทศก็ได้อยู่
ไปได้เนาะสูตรนี้ใส่ได้ตลอด
สูตรนี้ ผู้ใดเล่นต่างประเทศเมื่อคืนนี่ก็มันก็ออก63เนาะ52
โอ้ออกอยู่ในนี่เลยบ่ปู
ออกอยู่ในนี่เลย ก็กระตัวก็เจ้าไปว่า
ต่างประเทศได้
มันจะออกตัวนั้นตัวนั้นเหรอ
ออกอีหลีบ่ปู
ออกอีหลี ขอยบ่ฮู้จักเด้นี่
ปกติปูก็จะเน้นนั่น รัฐบาลไทยเนาะปูเนาะ
รัฐบาลไทย
ค่ะ
ข่อยนี่เล่นแต่รัฐบาลไทยเด้อข่อยบ่เล่นลาวเล่นน้อยแต่ว่าข่อยบ่ฮู้จักคันอยากได้ก็เอาไปซื้อเลย
ค่ะ
ไปซื้อเลยมันจักมันสิถูกบ่ถูกเด้อกันบ่ถูกก็อย่ามาว่าข่อยเด้อ
ค่ะแต่ว่าฝันบ่ทันฝันเนาะปูเนาะ
ห้ามว่ากัน บ่ทันฝัน
รอความฝันปูนะคะติดตามเรื่อยๆ
รอเธอความฝันเธอคือจังงวดก่อน งวดก่อน มันฝัน กะชิวอยู่ตัวฝันว่าได้ระเบิดสองหน่วยพุ่นน่ะ
ค่ะ
ฝันว่าเขาตีกันมา สิมาตีข่อย ข่อยกำระเบิดขึ้นสองหน่วย ตีตัวใดปู่ว่าซั่น เก้าแล้วระเบิดอะ <laughs> ก็ว่า จักแม่นเก้าบ่เก้าแล้ว <laughs> ก็ตี 819 แล้ว จักถืกบ่ถืกแล้ว ออกมายามมื้อแลงแม่นอีหลี ตัวเด็ดๆ 19 แต่ว่า
พี่น้องเอฟซีทุกท่าน นี่เป็นตัวเลขแนวทางของหลวงปู่ครับ ของหลวงปู่เลย งวดนี้ครับ ต่องวดมาแล้วครับ พี่น้องเอฟซี เลขล็อกข้ามเสียน หลายคนหลายคนถ่ารอคอยครับพี่น้อง ว่าปู่เพิ่นสิปล่อยต่องวดยามใด ปล่อยมาแล้วครับ มื้อนี้วัดแทบแตกครับพี่น้องเอฟซี คนแน่นวัดเลย ตัวเลขแนวทางวันนี้ปู่เพิ่นวงกลมให้ครับพี่น้อง 147 เลขสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสองตัวมี 98 28 25 พี่น้องก็ไปพิจารณาเอา หลวงปู่เป็นแนวทาง ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลาง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับ คลิปนี้สิลาลาลงไว้ส่ำนี้ สวัสดีงามครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณเลย